อันนี้เป็นน้องซิดนะคะ
Sisty Freedom Life ค่ะ
แล้วก็ของพี่พลอยไอเอ่อ Polyreviewver <laughs> จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ช่องอะไรอยู่คะตอนนี้
จริงๆก็คือเป็น ยู จี ซีอ่า
คืออะไร
User Generated Content เป็นผู้ใช้เหมือนพี่นั่นแหละ แต่แค่เราทำคอนเทนต์โดยการที่ไม่ขายของอะค่ะ
ไม่ขายของแล้วเราเราได้เงินยังไง
ก็คือขายคอนเทนต์เนี้ยให้กับแบรนด์
อืม คือแบรนด์ซื้อเลย
ซื้อคอนเทนต์เนี้ยอาจจะต้องแบบนิดนึงอะค่ะทำให้มันดู
สวยๆกันแกรมใช่ไหม
ประมาณนั้น คือเอาให้แบรนด์อะเอาไปใช้ได้ทุกช่องทาง
คือเขาไม่ต้องไปถ่ายผลิตภัณฑ์ product ของเขาเอง
ถูกต้องไม่ต้องไปคิดอะไร
ก็คือ มาจ้างอ๋อไม่ใช่มาจ้างสิ ให้พวกหนูนี่แหละทำคลิป
อืม
ให้แล้วแบรนด์ก็เอาไปลงช่องทางเขา
ใช่
นั่นแสดงว่าวิดีโออ่ะจะต้อง high quality ระดับหนึ่งเลย แล้วจะต้องสวยด้วย
ถูก ใช่ค่ะ
ไม่ได้แล้วกูกูทำไม่ได้ละ มีแค่ไอเนาะแค่ไอครั้งเดียวเลย มีคนติดตามเนี่ยสามหมื่นกว่าคน แต่ว่าจริงๆแล้วซิดเนี่ยสามารถหาเงินได้ตั้งแต่คนติดตามยังไม่ถึงห้าพัน
อืม
ประมาณแบบสามพันคน
สามพันถึงเจ็ดพันช่วงนั้น
ก็คือได้ลูกค้าคนแรกแหละ
เดือนแรก ใช่
คนแรกเขาให้หนูเท่าไหร่
พันเดียว
ใช่ไหม
ดูดีใจกับการที่บอกว่าพันเดียว
โอ้ยแต่ว่าสองพันได้ลูกค้าจ่ายพันเดียวนี้ลดนะ เพราะว่าของพี่ถ้ามีคนติดตามสองพันลูกค้ายังไม่จ่ายนะ ยังเป็นงาน barter อยู่
อ่า จริงๆแล้วหนูเริ่มทำ personal branding ตอนมกราคม แล้วกุมภาพันธ์เนี่ยคือลูกค้าคนแรกเนี่ยค่ะ เขาจ่ายหนูเลยนะ แล้วหนูก็เลยแบบว่า keep ความเป็นความมั่นใจตรงนี้ไปอะค่ะ
อืม
ว่าเราสามารถที่จะทำเงินได้จริงอะไรเงี้ย หนูก็เลยเหมือนแบบสร้าง build build ทุกอย่างเกี่ยวกับด้าน ยู จี ซี
อืม
แล้วก็ adapt ให้เข้ากับประเทศไทย
ก็คือทำช่องแค่เดือนเดียวเองเหรอ อีกเดือนนึงอย่างเงี้ยหนูก็หาลูกค้าเลย
แล้ว
ลูกค้ายังไง
หนูส่งอีเมลไงคือเหมือนแบบว่าหนูก็ ดี เอ็ม ไปก่อนว่าขออีเมลของทาง Marketing ให้หนูได้เหมือนแบบว่านำเสนอผลงานหรือส่ง
อืม
portfolio ของหนูไปได้ไหมคะอะไรเงี้ยสรุปเขาให้มา
อืม
นี่คือคือโอกาสแล้วเนาะประตูแรกที่หนูจะเจอกับฝ่าย
อืม
Marketing ก็หลังจากนั้นหนูก็ลุยเลยจ้ะร้อยแบรนด์แล้วหนูก็ส่งไป ส่งไปรวดเดียวเลยครั้งแรกร้อยแบรนด์แบรนด์ก็
อืม ได้มากี่แบรนด์ ส่งไปร้อยแบรนด์
สี่ สี่แบรนด์นี้คือยังไม่ได้ตอบตกลงเหมือนแบบตกลงแค่แบรนด์เดียวแค่แบรนด์แรกอ่ะเขาจ้างหนูเป็นระยะยาว
อืม รายปีเลยอย่างนี้เหรอ
สี่เดือน
เขาจ่ายหนูทั้งหมดเท่าไหร่สี่เดือนเนี่ย
สี่พัน
สี่พันเท่ากับเดือนละพัน คุ้มมากนะ เพราะว่าแบรนด์เอาเอา asset ไปใช้ในช่องอะแล้วจ้างแค่สี่พันอะ
อืม
เออแต่ว่ามันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถทำรายได้แล้วแม้ว่าผู้ติดตามไม่เยอะ
คือ ไอ จี ของน้องเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยจ้ะ
เป็น
ไอ จี ในฝันของสาวๆ หลายๆ คน คือน้องทำวิดีโอออกมาได้สวยแล้วก็ glam มาก มีคอร์สสอนการเป็น ยู จี ซี ด้วย ตามไปดูที่ช่องน้องได้เลย
คือมันดู glam มากเลยอะพลอยทำไม่ได้
ต้องบอกก่อนว่าทุกคนสามารถพัฒนาได้แม้กระทั่งพี่พลอยเองยิ่งมีประสบการณ์การพูดได้เก่งมากเท่าไหร่
อืม อืม โหกูพูดไม่เก่งเพราะแบบกูตัด
ไม่เก่งตรงไหนล่ะไม่เก่งจะจะเป็นอย่างนี้ได้เหรอฮะ
รู้จักตัดต่อไหมคะ?